ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟัง วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ คือการชนะใจตัวเอง จริงที่สุดนะครับ ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้น คือการเอาชนะใจตัวเอง เพราะการที่สามารถชนะใจเราได้นั้น หมายถึงเราเป็นผู้กำหนด ควบคุมจิตใจเราได้ เป็นการยืนหยัดถึงความแข็งแกร่งที่สุดของตัวเรานั่นเอง ก่อนที่จะชนะใจตัวเองนั้น ต้องใช้องค์ประกอบหลายอย่าง ต้องรู้จักตัวเอง ต้องคิดเป็น ต้องมีวิธีคิดที่ถูกต้อง ต้องเข้าใจหลักศาสนา ต้องเข้าใจว่าอะไรสำคัญกว่าอะไร ในเวลาแต่ละช่วงของชีวิตนั้น ต้องให้ความสำคัญกับสิ่งที่ต้องทำ และปฏิบัติแตกต่างกันในแต่ละช่วงของชีวิต และอะไรอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่มาประกอบวิธีการที่จะเอาชนะใจตัวเองได้ ดังนั้น การชนะใจตัวเองนั้น จึงเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก และเป็นสิ่งที่ต้องศึกษา ค้นคว้า เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ที่สำคัญต้องคิด ปรับปรุง และเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ และการชนะใจตัวเองนั้น ต้องเกิดจากแรงขับภายในของคนคนหนึ่ง เพราะถ้าไม่เกิดจากแรงขับหรือแรงบันดาลใจภายในแล้ว ที่จะต้องเอาชนะใจตนเองให้ได้ การเอาชนะใจตนเองนั้น ก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้อีก อย่างที่เสริมแรงของตัวเองก็คือ เราต้องรู้ว่า เราจะเอาชนะใจตัวเองไปทำไม เพราะการทำตามใจตนเองเป็นความสุขมากของช่วงเวลาหนึ่ง ดังนั้น คนเราต้องพบเหตุที่ต้องเอาชนะใจตนเองมาก่อน เช่น ความผิดหวัง ความผิดพลาดในชีวิต ซึ่งเป็นบทเรียนหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่า พลาดเนื่องจากการทำตามใจตนเองหรือเปล่า ก็จะเกิดแรงผลักที่ทำให้เราต้องเอาชนะใจตนเอง ปัจจัยสำคัญอีกอย่างที่ทำให้เราเอาชนะใจตนเองก็คือ วิสัยทัศน์ อุดมการณ์ และความฝัน หรือจินตนาการที่เป็นไปได้ของคนคนนั้น ที่ตั้งใจไว้อย่างมุ่งมั่น ความฝันหรือวิสัยทัศน์ ความสำเร็จทั้งหมดของคนเราจะเป็นจริงได้ ต้องทำภายใต้ความพยายามอย่างมุ่งมั่น อดทน อดกลั้น ของคนเรา ซึ่งการเอาชนะใจตนเองนั้น เป็นปัจจัยหลักสำคัญอย่างมาก ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของมนุษย์ทุกๆคน ดังสำนวนโบราณที่ว่า อดเปรี้ยวไว้กินหวาน และเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งนั้น เราจะรู้สึกว่า มันเป็นวันที่ภาคภูมิใจและคุ้มค่ามากที่สุด กับคำว่า เอาชนะใจตัวเอง เพราะการเอาชนะใจตนเองนั้น ทำให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องพึงปฏิบัติและตั้งใจไว้อย่างแน่วแน่ และบนโลกใบนี้มีผู้คนอีกมากมาย ซึ่งล้วนแต่มีพื้นฐานที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นรูปร่าง หน้าตา เชื้อชาติ ศาสนา สติปัญญา ความรู้ความสามารถ ตลอดจนฐานะและสภาพทางครอบครัว เป็นต้น และก็มีผู้คนอีกไม่น้อย ที่มักจะเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่นๆอยู่เสมอ จนมีคำพูดผุดขึ้นในใจมากมาย เช่น ทำไมเราไม่เก่งเหมือนเขา ทำไมเราไม่รวยเหมือนเขา ทำไมเราไม่สวยหรือหล่อเท่าเขาเลย ทำไมเราไม่ได้ดีแบบเขาบ้าง การเปรียบเทียบกับคนอื่นๆในลักษณะเช่นนี้ จะนำมาซึ่งความคิดและความรู้สึกได้สองแนวทาง คือ หนึ่ง น้อยเนื้อต่ำใจ หดหู่ใจ ไม่มีความสุข เกิดความเครียด จนอาจกลายเป็นโรคจิตหรือโรคประสาทได้ สอง เกิดแรงกระตุ้น หรือแรงบันดาลใจ ให้เราพยายามพัฒนาตนเอง หรือคิดหาหนทาง ที่จะทำให้ตนเองนั้น เป็นหรือมีเหมือนอย่างคนอื่นๆบ้าง ตามที่ต้องการให้มี ซึ่งแน่นอน อาจคงไม่ได้มาด้วยความง่ายดาย สิ่งที่ตามมาก็คือ การหาหนทางที่จะได้มาดังกล่าว ถ้าเป็นหนทางที่สุจริตแล้วประสบความสำเร็จก็จะเกิดความภาคภูมิใจอย่างมาก หากไม่ประสบความสำเร็จ และทำใจไม่ได้ก็จะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ หวนกลับไปสู่แนวทางข้อที่หนึ่ง นอกจากนี้บางคนกลับเลือกหนทางที่ไม่ชอบคือทำผิดศีลธรรมหรือผิดกฎหมายครับ แม้ว่าจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตนต้องการก็ตาม แต่ก็ไม่ได้ทำให้ตนเองเกิดความภาคภูมิใจขึ้นเลย ซ้ำยังต้องเป็นทุกข์อีกด้วย เพราะต้องคอยปิดบังความจริง หรือต้องคอยหลบซ่อน เพราะกลัวถูกจับผิด ติดคุกติดตาราง ชีวิตจึงมีแต่ความทุกข์ และหาความสุขไม่ได้เลยครับ หากคุณกำลังเปรียบเทียบหรือแข่งขันกับผู้อื่นอยู่นั้น ในขณะนี้ก็ขอให้มองย้อนกลับไปคิดดูใหม่ว่า การที่คุณนำตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนคนอื่นนั้น ที่มีอะไรดีกว่า หรือเหนือกว่าคุณนั้น เป็นสิ่งที่คุณควรทำหรือไม่ คำตอบคือ ไม่สมควรทำอย่างยิ่ง เพราะการเปรียบเทียบหรือแข่งขันกับคนอื่นๆนั้น ที่มีปัจจัยพื้นฐานที่แตกต่างกับคุณนั้น เปรียบเสมือนจับคนสองคนให้มาวิ่งแข่งกัน คนหนึ่งตัวสูงขายาว อีกคนหนึ่งตัวเตี้ยขาสั้น ให้วิ่งแข่งกันในระยะทางที่เท่ากัน ออกแรงวิ่งพร้อมกัน เชื่อได้แน่ว่า ผู้ชนะต้องเป็นคนที่ขายาวกว่าอย่างแน่นอน แต่ก็ไม่เป็นความจริงเสมอไป เว้นเสียแต่ว่ามีการโกงกันเกิดขึ้น หรือเกิดอุบัติเหตุกับคนตัวสูงก่อน โอกาสของคนตัวเตี้ยจะชนะได้นั้นย่อมน้อยมาก แต่อย่างไรก็ตาม ในความเป็นจริงแล้ว ถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็สามารถเอาชนะใจตนเองได้ และก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ดังนั้น หากคุณต้องการใช้ชีวิตเป็นสุข จึงไม่ควรเปรียบเทียบหรือแข่งขันกับคนอื่นๆ ที่มีพื้นฐานแตกต่างกับเรา คุณคงจะสงสัยและมีคำถามในใจแล้วใช่ไหมว่า ถ้าเป็นเช่นนี้ คนก็จะไม่พัฒนากันเลย เพราะต่างก็ไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมี ตนเองเป็น ใช่ไหม เปล่าเลยครับ คุณยังสามารถพัฒนาตนเองได้อีกมากมาย คนทุกคนสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เพราะมีคนที่คุณควรจะเปรียบเทียบและแข่งขันกับเขาอยู่เสมอ เนื่องจากเขามีพื้นฐานทุกอย่างเหมือนคุณ นั่นคือ ตัวคุณเอง ดังนั้นเพื่อความก้าวหน้าและความสำเร็จในชีวิตของเรา คุณจึงควรแข่งขันกับตัวเองเพื่อเอาชนะในสิ่งที่คุณเห็น ว่ายังต้องการพัฒนาในตัวของเรามากน้อยแค่ไหน เข้าทำนองที่ว่า เมื่อวานก็ดูสวยดี แต่วันนี้ต้องสวยกว่าเมื่อวาน และพรุ่งนี้ต้องสวยกว่าวันนี้ การแข่งขันกับตนเองนั้น แม้จะแพ้เราก็ไม่เป็นทุกข์มาก แต่หากชนะได้เรายิ่งมีความสุขมากยิ่งกว่า ดังนั้น คุณควรเริ่มพัฒนาตนเอง ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ โดยเริ่มจาก หนึ่ง ตั้งเป้าหมายว่าจะแข่งขันเพื่อพัฒนาตนเองในเรื่องใดบ้าง ตัวอย่างเช่น ต้องการพัฒนาตนเองให้ตื่นเช้าขึ้นกว่าเดิม ต้องการให้ขยันทำงานหรืออ่านหนังสือให้ได้มากขึ้น ต้องการเลิกบุหรี่หรือสุรา ต้องการทำกิจวัตรประจำวันให้ดีกว่าเดิม เป็นต้น คุณอาจเริ่มจากเรื่องที่ทำง่ายๆก่อน เช่น เดิมเคยตื่นนอนตอนแปดนาฬิกา ต้องการตื่นนอนให้ได้ตอนหกนาฬิกา ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ เป็นการเริ่มต้น ตอนแรกๆก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยชิน พอทำได้สัก สองถึงสาม ครั้ง และหลังจากนั้นก็จะรู้สึกชินและก็ปฏิบัติได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ สอง กำหนดวิธีการโดยเริ่มจากน้อยไปหามาก หรือจากง่ายไปหายากนะครับ จากความต้องการตื่นนอนให้เช้าขึ้น ดังนั้นในสัปดาห์แรก คุณต้องตื่นนอนให้ได้ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เร็วกว่าเดิมครึ่งชั่วโมง และคุณต้องทำให้ได้ทั้งสัปดาห์ ถ้ายังไม่ได้ทั้งสัปดาห์ต้องเริ่มใหม่นะครับ หากทำได้แล้วสัปดาห์ต่อไปให้ปรับเวลาเลื่อนขึ้นอีก เป็นตื่นนอนให้ได้ตอน เจ็ดนาฬิกา หากทำได้ก็ปรับเวลาขึ้นไปอีก ทำเช่นนี้จนได้เวลาที่ต้องการ แล้วพยายามรักษาเอาไว้ให้ได้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนที่เกิดเป็นมนุษย์นั้น สามารถพัฒนาตนเองได้ และก็ทำได้ในสิ่งที่ตั้งใจถ้าเราจะทำจริงนะครับ สาม เสริมแรงตนเอง การเสริมแรงตนเองนั้น คือการให้รางวัลเล็กๆน้อยๆ แก่ตนเอง เมื่อสามารถเอาชนะตนเองได้ในแต่ละช่วง ซึ่งจะทำให้คุณมีกำลังใจมากขึ้น และถ้าจะให้การแข่งขันกับตนเองประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนั้น ก็ควรจะมีการลงโทษตนเองด้วย หากเอาชนะตนเองไม่ได้ เช่น งดสิ่งของที่ชอบไปหนึ่งสัปดาห์ หรืองดทำกิจกรรมที่ชอบไปหนึ่งสัปดาห์ หรือหนึ่งเดือนเป็นต้นนะครับ การเสริมแรงหรือลงโทษตนเองนั้น ควรพิจารณาให้มีความเหมาะสม เพียงพอที่จะกระตุ้นให้อยากชนะตนเองให้ได้เท่านั้น ไม่ควรให้มากหรือน้อยจนเกินไปนะครับ น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาของข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นวิทยาทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟังในครั้งนี้ สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยฟังมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผลบุญคุ้มภัย แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ